สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับ คืนนี้ฮะเวทีจะไม่ใช่แค่เพียงแค่สังเวียนมวยนะท่านผู้ชม แต่จะเป็นสมรภูมิเลือดครับมานี่ฮะนักชกผู้มากับลีลายกแข้งกระแทกใจครับ ไซโยกคนนี้นะครับไม่ได้มาเพื่อโชว์สเต็ปนะฮะแต่มาเพื่อฟันศอกให้ก้องสนั่นลั่นเวทีครับโอ้โหนี่ครับว่ากันแบบนี้ครับท่านผู้ชม นี่ฮะชกกัน3ยกนะครับระหว่างไซโยกกับจอแดนครับนักชกจากแดนยุโรปอีกแล้วครับนี่ฮะ เดี๋ยวมาดูเกมการชกครับจอแดนถีบขวาออกไปครับมาไซโยกนี่ฮะเตะขวาหนึ่งทีครับมาจอแดนครับนี่ฮะทักทายไซโยกเตะซ้ายคือครับไซโยกนี่ครับโอ้โหโอ้โหไอจอมฟันศอกอยู่แล้วครับไซโยกคนนี้ฮะต่อยขวาลำตัวครับโอ้ยก้มไปต่อยเตะขวาขึ้นข้างบนอีกหนึ่งดอกถีบออกไปครับมาจอแดนไซโยกยังไม่ตื่นนะครับ ยังเดินวนเดินหาจังหวะให้ตัวเองครับท่านผู้ชมดูฮะมา นี่ครับ เดินโฉบเดินโฉยนะฮะจังหวะจอแดนแต่งนาทีครับมาไม่ ออกอาวุธเตะขวาตรงนี้ครับมานี่ฮะอุ้ยเตะเสริมไหมครับมาโอ้ถีบตามครับโอ้โห ไม่มีขอโทษกันนะฮะท่านผู้ชม นี่ครับไซโยกพยายามหาจังหวะฮะเตะขวาครับนี่ครับปูจอแดนคิดก่อนออกก่อนครับเตะซ้ายคืนครับโอ้สวยฮะไซโยกเตะขวาตอนนี้เตะครับโอ้โหจังหวะจิ้มขวาตอนนี้ก็เตะด้วยครับไซโยกจิ้มซ้ายมาเกือบถึงหน้าครับโอ้จังหวะนี้ฮะมาสิครับโอ้เตะขวาเข้าลำตัวโอ้สวยฮะจังหวะจอแดนไซโยกคืนให้แข้งซ้ายครับแม่จอแดนดึงหลบนะจิ้มเข้าขวาสวยฮะโอ้โหเอายังไงฮะมา นี่ครับไซโยกเดินเข้าหาโอ้ยเดินโยกหมัดเข้าหานะจังหวะตะกี้โอ้ย ได้เสียจังหวะถีบบ๊อบจอแดนเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ย อุ้ย โอ้นิ้วอาจจะจิ้มตาครับนิ้วจิ้มตาของไซโยกนะโอ้จังหวะนี่ครับเพราะไม่ได้ใส่นวมครับ หมัดเปล่าครับนี่ครับเตะขวาหนึ่งทีก็ถีบออกหนึ่งแข้งฮะไซโยกพยายามหมุนเข้าหาสาดหมัดซ้ายออกไปโอ้จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมมา ดูฮะไซโยกพยายามจะคืนไหมโอ้ยจอแดนออกมาเป็นชุดครับยกนี้ถีบโอ้โหทั้งเตะทั้งถีบท่านผู้ชมดูฮะอุ้ย นี่ครับเตะขวาสาดแข้งขวาไปหนึ่งทีฮะใส่จอแดนฮะนี่ไซโยกคืนในแข้งซ้ายเหมือนกันฮะถีบออกไปครับอุ้ยจอแดนฮะมา ไม่กลัวมวยไทยนะครับไม่กลัวไซโยกครับชื่อมีไว้เรียกครับกระดูกมีไว้เคี้ยวต้มครับ อุ้ยจังหวะไซโยกฟันศอกซ้ายครับท่านผู้ชมอุ้ยสองทีฮะอุ้ยกระทุ้งไปหนึ่งทีโอ้โหมาอุ้ยจอแดนมีสะดุ้งครับโอ้โหปลายยกท่านผู้ชมปลายยกหนึ่งฮะดูครับไซโยกเริ่มจะออกอาวุธมากมากขึ้นครับเตะขวาครับจอแดนสวยนี่ครับจังหวะไซโยกออกบัตรจึงคืนด้วยแข้งซ้ายหนึ่งแข้งครับอุ้ยมาอุ้ยจอแดนหมัดหลังก็มาครับอุ้ยจังหวะนี้อุ้ยแทงเข่าสวยเตะขวาสวยครับจอแดนไซโยกคืนด้วยหมัดซ้ายนะท่านผู้ชมอุ้ยโอ้โหโดนด้วยหมัดซ้ายนะท่านผู้ชมดูฮะ อุ้ยคืนด้วยหมัดซ้ายครับยังไงอุ้ยกอดครับโอ้ยแตกครับท่านผู้ชมดูครับโอ้โหต่อยสองดอกครับแตกครับเบ้าตาขวาของจอแดนแตกไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับสับศอกซ้ายโอ้โหสับศอกซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โหดูจังหวะภาพช้าครับยังงัดศอกระยะประชิดมาครับไซโยกโอ้โห มานี่ฮะโอ้โหจอมศอกจริงๆฮะไซโยกคนนี้ฮะโอ้โหอยู่ฮะท่านผู้ชม โอ้โหได้เลือดครับมา ยกแรกนะครับไปจะหมดไปยกแรกแล้วจอแดนไปพลาดท่าฮะไปคุกวงในกับไซโยกครับโอ้ได้เลือดมาเลยครับโอ้สุดมันฮะ โอ้โหไซโยกศอกทีเดียวคมจริงๆนะท่านผู้ชม มาต่อเกมยกที่2ต่อเลยครับมาคู่นี้ต่อยกัน3ยกครับอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมรายการไทยไฟนะฮะนี่ฮะเตะซ้ายคืนครับไซโยกจอแดนขวาขึ้นเหมือนกันฮะท่านผู้ชมมานี่ครับเตะขวาโอ้ยโดนหมัดซ้ายของไซโยกครับโอ้โหหล่นลงไปกองทั้งยืนล้มทั้งยืนครับจังหวะตามของไซโยกไหมอู้กระทุ้งเข่าขวาสวยครับโอ้โหจังหวะนี้เตะขวาตามหนึ่งแข้งครับจอแดนมาไม่กลัวฮะจอโอ้โหเตะขวาอีกแล้วครับนี่ไซโยกขึ้นมาซ้ายครับหนึ่งชุดเอายังไงโอ้โหรัวเป็นปืนกลนะครับไซโยกอู้จังหวะทิ่มขวาสวยครับจอแดนออกอาวุธได้สวยนะอู้รอจังหวะดักเข่าฮะแม่จอแดนออกอาวุธได้สวยนี่ครับโอ้ชื่นชมแกท่านชมดูฮะโอ้โหแต่แกไปพลาดนะนี่โอ้ดันศอกซ้ายมาระวังศอกไซโยกอย่างเดียวครับจอแดนนี่ครับต่อยขวาครับโอ้โหศอกนี้ไม่มีเป้าปานีนะครับของไซโยกครับโอ้ยมา ระวังนะจอแดนเตะซ้ายตรงนี้โอ้โหเต็ม หน้าอกครับท่านผู้ชมน้ำกระจายครับดอกโอ้ยนี่ครับโอ้โหฮุกขวาครับท่านผู้ชม ทิ่มลงมากดลงมาเสียบไหมไม่เสียบพระโอ้จังหวะนี้ฮะสวยฮะมาไม่ซ้ำคู่ต่อสู้นะจังหวะเพียงพำก็ไม่ซ้ำครับนี่ฮะต่อยกันอยู่ในเกมกติกาด้วยครับอู้ฮุกซ้ายอู้ซ้ำสับศอกซ้ายท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะศอกระยะประชิดครับนี่โอ้โหสุดอันตรายครับไซโยกฮะโอ้โหยืนใกล้ๆในแกสับศอกเละมาหลายรายอู้จังหวะฮุกอัปคัดขวาขึ้นไปครับต่อยซ้ายตรงจอแยงคืนได้มาแข้งขวาท่านผู้ชมโอ้โหมาอู้ท่านจะเป่าปากครับจอแดนต่อยซ้ายโอ้โหท่านผู้ชมโอ้เต็มหน้าอุ้ยจังหวะมาดักซ้ายของ ไซโยกนะฮะ ดูว่าสับศอกซ้ายโอ้โหท่านผู้ชมสับศอกซ้ายอีกแล้วก็2 ครั้ง3 ครั้งครับอุ้ยไซโยกใจเย็นนะใจเย็นนะไซโยกอุ้ยจังหวะนี้จอแดนโอ้โหดูฮะท่านผู้ชมโอ้ยแกยืนไม่อยู่นะโอ้โหแตกหมดแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยโอ้โห มามีตำหนิครับมีเลือดมีให้เห็นครับยกนี้โอ้โหไซโยกสวมบทโหดอีกแล้วครับนี่ครับสับศอกซ้ายโอ้โหศอกเลยครับประชิดจะดูหักซ้ายพวงมาลัยขึ้นไปครับโอ้โห หักเขาล่องหน้าพอดีครับโอ้โห จอแดนแกยังยืนอยู่ได้ครับโอ้โหท่านผู้ชมมา นี่ฮะโอ้โหศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนำไปใช้นี่มันสุดอันตรายจริงๆครับเตะขวาครับจอแดนยืนได้ไหมครับมายืนอยู่ได้ครับไม่จอแดนยืนอยู่ได้นะท่านผู้ชมไม่หวั่นนะโอ้โหโดนศอกไป2 ชุดฮะอุ้ยยืนงงเงงงเงแต่แกยืนอยู่ได้ครับดูฮะโอ้โห โอ้ยืนเถียงกับ ไซโยกต่อได้ครับมาว่ากันแบบนั้นนะโยกเดินไปสาดแข้งซ้ายคืนโอ้ยงงเงนะจอแดนยังไงครับยังไงโอ้ยโดนศอกซ้ายตรงนี้ครับท่านผู้ชมโอ้ต้องนับก่อนครับอันตรายอันตรายครับแม่กรรมการต้องนับถูกต้องนะครับโอ้โห โอ้ยรวบรวมสติครับจอแดนใจเย็นฮะมาโอ้ยอมรับหัวจิตหัวใจแกนะครับแกสู้จริงๆฮะไม่ยอมนอนนะท่านผู้ชม นี่ฮะ ไม่อยู่ไม่เล่นนอกเกมเลยครับโอ้โหถึงเจ้าตัวจะเพียงพล้ำไปแล้วนะครับนี่ครับมาต่อฮะท่านผู้ชมสับพยายามสับศอกขวาคืนไซโยกนะฮะโอ้ยไซโยกจับจังหวะได้แล้วตอนนี้กระแทกซ้ายกระแทกขวานี่ครับดันศอกซ้ายไปหนึ่งทีสับศอกขวาสับศอกซ้ายอีกแล้วอุ้ยจังหวะต่อยหนึ่งชุดครับโอ้โหจอแดนยังไงฮะยังไงครับโอ้ยนับอีกแล้วครับให้โอกาสครับโอ้โหดีครับมาโอ้โหไซโยกมาเป็นชุดครับ พายุดอกนี้โอ้โหไม่รู้เข้าเดือนไหนครับเดือนนี้เดือนสิงหาพายุจะไซโยกให้จอแดนมาแล้วครับนี่ฮะโอ้โหมาต่อฮะอุ้ยอัปคัดขวาตีครับ จอแดนพยายามจะคืนด้วยหมัดนะท่านผู้ชมไซโยกโอ้โหยืนแค่หูแกยืนดักต่อยโอ้โหสุดครับล่วงครับมา อุ้ยนับอีกหนึ่งครั้งครับกรรมการยังไม่จับครับโอ้โหกรรมการโหดจริงๆฮะมาให้ต่อยต่อครับมาให้โอกาสครับมาบินมาไกลแล้วครับต้องต่อยให้ครบ3ยกฮะต่อยให้คุ้มโอ้โห เขียวช้ำหมดแล้วครับขอบตาต่อยซ้ายโอ้โหต่อยซ้ายโอ้โหท่านผู้ชม โหดจริงๆฮะไซโยกคนนี้ฮะโอ้โหกระนำใส่ดูฮะโอ้โห มานี่ครับดักซ้ายโอ้โหจังหวะจะล่วงลงไปแกลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้งครับอู้จอแดนมาโอ้โหแน่นอนครับคนนี้ฮะจอแดนฮะไม่ยอมนอนฮะดูฮะสู้ยิบตาท่านผู้ชมเตะซ้ายคืนไปครับ มาไซโยกคืนขึ้นมาครับถีบออกครับจอแดนโอ้โหไซโยกดักหมัดขวาหมัดซ้ายของแกฮะดูฮะอัปคัตซ้ายตรงบ้างขวาตรงบ้างครับโอ้โหเละครับท่านผู้ชม โอ้ยจอแดนอึดจริงๆครับคนนี้ฮะโอ้โหเดินเข้ามุมอย่างสง่าผ่าเผยครับโอ้โหมายอมรับหัวจิตหัวใจแกครับมาต่อเกมมันยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมยกที่3ฮะ มาฮะจอแดนจะแก้เกมยังไงครับในยกสุดท้ายยกนี้เตะขวาดอกนี้ไม่ถึงครับเตะขวาไม่ถึงครับมา ต้องแก้เกมฮะจังหวะนี้ไซโยกเดินเข้าหาสับศอกซ้ายอีกแล้วโอ้โหโอ้โหพ่อคุณไซโยกมา ที่แกโหดเหลือเกินครับนี่ครับสับศอกแจกอย่างเดียวครับอุ้ย มา นี่ครับโอ้โหเงียงปลาดุกเข้ามาครับไซโยกโอ้โหงัดมาให้โชว์ให้เห็นว่าทัศศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนี่ฮะโอ้โห ดูโอ้ยเตะซ้ายโอ้โหดอกนี้ครับท่านผู้ชมขึ้นการคอไม่ติดแขนนี่เข้าร่องคอนะโอ้ย ดูครับจอแดนไม่หวั่นฮะ ดูครับแกยืน คืนไหมคืนไหมครับจอแดนต้องคืนไหมครับสวยครับเตะขวาต่อไปครับมา ไซโยกดูครับพยายามคุมเกมในทุกอย่างเอาจังหวะทิมเข่าขวาสวยครับจอแดน โอ้จะไปโดนกระจับครับโอ้โหนี่ฮะโอ้โหจังหวะโดนกระจับครับท่านผู้ชม โอ้โหแต่เดิมแกเดินไปขอโทษกันเลยครับแม่สุดยอดครับคู่นี้ฮะดูฮะขอโทษกันเองครับโอ้โหเป็นไงฮะมานี่ฮะมาอยู่ในเกมกติกาครับมาเตะขวาเตะซ้ายครับโทษทีโอ้จังหวะเตะซ้ายของไซโยกครับขึ้นไปฮะ จอแดนนี่ไฟดับไปแล้วข้างนึงครับท่านผู้ชมบวมหมดแล้วครับแทบจะมองไม่เห็นครับนี่เตะแข้งขวาออกมาครับจอแดน พยายามจะฮุกซ้ายเอาจังหวะมาได้ต่อยครับท่านผู้ชมมาเอาพอมีลุ้นอยู่ครับจอแดนมาโอ้โหยอมรับหัวจิตหัวใจแกครับแกยืนซดกับ ไซโยกครับโอ้โห อุ้ยไม่กลัวอาวุธครับเตะซ้ายครับไซโยกโอ้โหดอกนี้ท่านผู้ชมเข่าลองอกครับถีบออกครับจอแดนเตะซ้ายเตะขวาครับโอ้โห เตะขวาเข้ามาไซโยกคืนด้วยหมัดครับอุ้ย โอ้โห ซัดกันยับมาท่านผู้ชม อุ้ยปากเปิกฉีกบนครับหน้าเนยแหกมาคู่นี้โอ้โหโดนศอกไซโยกครับจังหวะเพียงอุ้ยจังหวะเตะขวาตรงนี้เตะซ้ายตามครับมวยจอแดนมาไซโยกพยายามเข็นทิ้งไม่ล้มครับ แข็งแรงนะฮะจอแดน ยืนเถียงครับไทรโยคได้3ยกนี่ไม่ธรรมดาครับแม่ ไทรโยคใช้ศอกใช้ทุกอย่างเลยนะครับโอ้โหงัดขึ้นไปฮะต่อยซ้ายแล้วตรงนี้ท่านผู้ชม มาอุ้ยเต็มเข่าซ้ายดอกทิ้ง ยังไงครับ หมด โอ้ยหมดแยกกันเองโอ้โหจังหวะสับศอกซ้ายของไทรโยคอีกแล้วมานี่ครับโอ้โหซ้ายมีสับศอกมีให้เห็นช่วงปลายยกนะท่านผู้ชมมาอย่าไปได้ประมาทครับจอแดนนี่ครับฮุกซ้ายตามด้วยนี่ครับโอ้ยเข่าซ้ายตรงนี้สวยฮะโอ้โหอัดเต็มพุงเต็มพุงนะโอ้โห มาหมดยกครับนี่ฮะโอ้โหสปิริตนักกีฬาท่านผู้ชมยอมรับหัวใจนักคู่เลยครับโอ้สุดยอดฮะจอแดนคนนี้ฮะกับไทรโยคคนนั้นครับโอ้โห ซัดกัน3ยกฮะ สุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูผลการตัดสินครับแหมไม่น่าพลาดครับไทรโยคพุ่มพันธุ์ม่วงของเราเป็นฝ่ายเอาชนะจอแดนไปนะครับในวันนั้นครับท่านผู้ชมนี่ฮะโอ้โหฝากแผลฝาก ฟิล์มโอ้โห มานี่ครับจบเกมครับเป็นภาพที่ นี่ฮะจอแดนพยายามบอกครับโอ้โหไทรโยคอยู่ฟันศอกใส่เบ้าหน้าผมนะว่าแบบนั้นโอ้โห ไทรโยคกราบไปหนึ่งทีครับโอ้โหนี่ฮะเป็นฝ่ายเอาชนะจอแดนไปได้แดงสุดมันครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะยืนซดยืนแลกกันใกล้ๆนะศอกระยะประชิดครับแลกกันให้เห็นฮะจนมีแผลแตกครับโอ้ยเบ้าหน้าแหกกันมาครับคู่นี้ครับท่านผู้ชมสุดมันนะ และแล้วครับการปะทะเดือดบนสังเวียนคืนนี้ครับก็จบลงนะท่านผู้ชมไทรโยคครับฟันศอกครับเต็มๆนะจอแดนอย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับหน้าแหกหน้าฉีกกันโอ้โหแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชัยชนะครับคือสปิริตของนักสู้ของจอแดนของเขานะฮะท่านผู้ชมนี่ฮะแสดงให้เห็นถึงหัวใจของนักกีฬาอย่างแท้จริงครับที่เขากล้ายืนหยัดครับกล้าที่จะสู้กับศอกโหดของไทรโยคของเรานะท่านผู้ชมนี่นะครับคือเสน่ห์ของมวยไทยฮะศึกที่ไม่ได้วัดกันแค่หมัดแค่เข่าศอกนะท่านผู้ชมแต่ยังวัดกันที่ใจกันในทุกอย่างทุกย่างก้าวครับมาว่ากันแบบนั้นครับท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่อยู่กับเราในศึกมันในครั้งนี้ครับท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้ครับทำให้คุณมันทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้นครับฝากกดติดตามและรอชมศึกหน้าไปพร้อมกันอีกครั้งครับแล้วเจอกันใหม่ในไฟต์ต่อไปครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ